Hi hi hello everything แล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นะคะเมลเมเองค่ะ คืออาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนถามเมย์มากเลยว่าแบบทำยังไงอะ keep ความมั่นใจอย่างนี้ แบบเมย์เหมือนแบบเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากทำยังไงให้แบบตัวเองมีความมั่นใจแล้วแบบ ตัวหน้าตัวเองอะ ready for work ready for action ตลอดเวลา ก็อยากจะมา story time ให้กับทุกคนเลย เมย์อะอยากจะบอกว่าความมั่นใจอะเป็นสิ่งที่ต้องมาจากภายในก่อน ก่อนหน้าอื่นเลยอะ we have to fix everything that's on the inside. Otherwise, our beauty and confidence is never gonna shine through. อ่ะ มา get ready ด้วยกัน นี่แหละ ตัวช่วยของเมย์อะหลังที่เมย์แก้สิ่งจากภายในหมดแล้ว A H C Color Lift ช่วยเมย์ในทุกงานทุกวันสามารถยกกระชับผิว รู้สึกเหมือนกับแบบ พอความมั่นใจมาจากข้างในแล้วอะ A H C อะ Color Lift ตัวเนี้ย สูตรสีแดงอะสามารถแบบส่งออร่าเราพุ่งได้มากกว่านี้อีก There are never bad days with A H C, I can tell you that.